สวัสดีครับคาร์ไบโปรดักรีวิวสวยๆ คันนะครับ อันนี้เป็น Honda City ปี 2020 นะครับ อันนี้ Honda ปี 2020 นะฮะมา ที่ร้านคาร์ไบโปรดักของเราเนี่ยนะครับ มาทำหุ้มเบาะนะครับกับปูพื้น นะฮะอันนี้หลังจากทำเสร็จนะฮะขออนุญาต เจ้าของรถนะครับ อันนี้เราทำงานแบบสวมหุ้มเบาะแบบสวมนะครับ เพื่อรักษาของเดิมไว้ ของเดิมเป็นเบาะผ้านะฮะสำหรับรุ่นนี้เราทำสวมทับ ดูผิวเผินนี่ดูแทบไม่ออกเลยนะครับ ว่านี่เป็นตัวสวมดูนะครับ ผมถ่ายให้ดูอย่างชัดเจนนะครับว่าเฮ้ย ถ้าเป็นคลิปวิดีโอเนี่ย มันไม่ได้แต่งภาพอะไรทั้งสิ้นนะครับนี่งานเราออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ นี่คือส่วนข้างหลัง นะฮะแล้วก็ผมจะถ่ายให้ดูเบาะหน้านี่นะครับ ด้านหลังนี่จะเป็นกระเป๋าใส่ของสองข้าง หนังเราใช้หนา 1 มิลนี่ 1 มิลอยู่ขนาดนี้นะครับ และมีฟองน้ำ5 มิล แล้วก็มีผ้าทีคอร์ดอยู่นะฮะ ทั้งหมด 3 ชั้นนะครับ นี่คือหุ้มเบาะแบบสวม ที่สำคัญคือเราใช้ด้ายไนล่อนในการเย็บ นะฮะด้ายไนล่อนก็คือจะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ นี่ให้ดูนะฮะนี่ด้ายไนล่อนสำหรับเย็บเบาะรถยนต์โดยเฉพาะเลยนี่ครับ นะดังนั้นถ้าเป็นบางเจ้านะฮะเราไม่อยากโจมตีกันนะครับ แต่ว่าถ้าใช้ด้ายเย็บผ้าหรือด้ายสปันเนี่ยมาเย็บเบาะรถยนต์ใช้ไม่เท่าไหร่มันก็ปริแตก แต่ถ้าเราใช้ด้ายไนล่อนเนี่ยนะฮะปัญหาเรื่องปริแตกนี่ก็จะหมดไปนะครับ เราเลยกล้ารับประกันการปริแตกให้ 3 ปีเลยนะครับสำหรับงานเกรดนี้นะครับ นี่สีดำด้ายแดงเย็บแบบ VIP นะครับ คันนี้มาพร้อมกับปูพื้นนี่ปูพื้น 5D นะครับ 5D 6D 7D แล้วแต่คนจะเรียกแต่ของเรานี่ตรงนี้เป็นพลาสติก นะครับ แล้วก็เย็บเข้ารูปด้านนี้ก็จะเป็นส่วนของใส่โทรศัพท์ แล้วก็จะมีหมุดทองเหลือง มีใบพลาสติกนะฮะเป็นตัวล็อกอีกทีหนึ่งนะฮะจัดงานเข้ารูปอย่างนี้นะครับ ข้างๆเก็บงานหมดนะครับ ดูได้ทุกส่วนนะฮะนี่รถยนต์ Honda City ปี 2020 นะครับ ขอขอบคุณ ลูกค้านะครับที่ให้ถ่ายวิดีโออันนี้สนใจสินค้านะครับ โทรมาคุยกันก่อนได้นะครับ ทาง 0917099960 0917099960 เป็นทั้งเบอร์โทรเป็นทั้ง ID Line นะครับ หรือว่าเข้า Facebook ดูพิมพ์คำว่า คาร์ไบรท์ โปรดักส์ นะครับ ทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษนะฮะ ก็ติดต่อกันมาได้เลยนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ